สวัสดีค่ะ
เอออันนี้
ฟาร์มแดงเฟสฟาร์มนะคะนี่เถ่าแก่ค่ะ
เมีย เออเมีย อันนี้เฒ่าแก่ดินอันนั้นคนงานมาซั่นว่า อันนี้เฒ่าแก่ดินี่
เถ่าแก่แก่เถ่าแก่เถ่า
<laughs> เฒ่าแก่เพิ่นสับบางเอามา
อืม
ปาดเขี้ยวนึงไปเลย เขี้ยวเพิ่นเลี้ยงท้องนี่เพิ่นปลูกอีกจัก อาทิตย์หนึงมาเบิ่งนะครับบัดนี้เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งว่ามันสิเป็นจังได
อืม
มื้อนี้บ่เป็นเหลียงทองนี่บัด
อืม
เอาเสียแดงนี่
แหงคอรอ
เสียสุทัศน์
อีกอาทิตย์หนึ่งแหงคอรอเด้อครับมันมันมันเหลียงเลื่อนวะ
<laughs> อาทิตย์หนึงเห็นก็มันมาเปิดน้ำใส่ ว่าเพิ่นมีวิธีเฮ็ดนะเพิ่นอัดปุ๋ยเข้าไปนะห้วยเขียวลืมๆ
เฮ็ดดีบ่ได้ตัว
ว่า
เฮ็ดพ่อ เฮ็ดพ่อกระเทินป๋าถิ่ม
อืมอันเฮ็ดใส่ใจเนี่ยมันเป็นจังนึงบ่
เออ ใจมันหลายคือแต่มันหลายนั่นตัว
เอาเงยคอขึ้นเงยข้างกันนี่แม่เบิ่งเบิ่งกล้องนี่แม่
เออ
ภาพที่เห็นรถ
เออ ครับ
ซื้อสุดซื้อสุทัศน์
เออ หาทายแต่ฟาร์มอื่นฟาร์มเจ้าของบ่ทายจักเที่ย
หมดแต่เวียงเลี้ยงหญ้า
เออ ฟาร์มเจ้าของบ่มีแนวสิทายไปให้พี่น้องเบิ่ง
หญ้างามไปหยัง <laughs> เออ
หาอันร้อยทายแต่ของคนอื่นไป
หาร้อยแถนี่
มันอยู่
โอ้ดีอยู่เลยมา
เออ
ดกดิพี่น้อง
หวานเด้หน่วยหน่วยสุกแดงๆหวานเลย
ส่วนแดงใจไว
อืม เบิ่งแน่ผลโลนเต็มพื้น
เชอรี่บ่นี่ เกรบ
เกรปเกรป
เกรบเออชื่อเกรบบ่นี่
เกรป tomato
อืม อันนี้ฟาร์ม เสียสุทัศน์เด้อครับนี่เสียแดง เสียแดงบ่แม่นเสียเลี้ยงนี่ครับเสียแดง อืม เออ เพิ่นว่าบ่มีเวลาพาเบิ่น เอ่อ เลาะ ถ่ายทำ ก็เลยให้เพิ่นปลูกผักก่อนเพิ่นว่ามาถ่ายเอาก่อนว่าซั่น โอ้ฟาร์มเพิ่น ปลูกอันนี้หอม หอมเด้อครับหอมต้นนี่เพิ่น หอมต้น ต้นหอม <laughs> บอกกับหลังโอ้ อันนี้มักถั่วดินบ่นี่ อันนี้เพิ่นปลูกถั่วดินนี่ครับนี่ถั่วดินโอ้ มักถั่วดิน อันนี้ บีบีบักชอย เพิ่นบีบักชอยสองข้อง ปลูกอย่างละสองข้อง อันนี้ก็บักชอยคือกัน อันนี้ก็แม่นครับ โอ้แซงละ เรือ บักนาวนี่ครับบักนาวล่ามล่าม บ่มีในนะครับบ่มีเมล็ด เขาอยู่ตอนจริง ตอนจริงไปเสียบ่ อันนี้มัน แตงนะครับนี่ เจแปนิส แตงเจแปนิส แตงญี่ปุ่นนะครับแตงแตงญี่ปุ่น ปลูกซี่ข้าง ซี่ข้อง อืม อันนี้แตงใบอย่างดีบนซี่ข้องเงาๆ มืดแล้ว อันนี้มะเขือมะพริกนะครับนี่ เอออันนี้มะพริก สองข้องโอ้ขยันแต่ว่า เอาพริกมาเป็นอ่า หน่วยไงบ่นี่ปุ๊บปุ๊บบ่นี่เผ็ดๆบ่ มะพริก เออ พริก ปลูกสองข้องโอ้ อันนี้ก็แค้วเออคือคือเพิ่นปลูกมื้อนี้ล่ะแค้ว อันนี้แค้วทุ่มใหญ่แล้วนะครับนี่แง่ใหญ่แล้ว แค้ว ลาด ปลูกทรงนะครับ ปลูกทรงปลูกทรง อันนี้มะเขือเทศ มะเขือเทศนะครับนี่ เล็ด อันนี้มะเขือสันนี่ตัวสันตัวปี นี่ ตัวปีเนี่ยเอาไปผัด ข้อหนึ่งเนื้อยาว เขือเทศ Phaisan Farm นะครับ Phaisan Farm เอาเบิ่งอันนี้บัดมะเขือ อ่ามะเขือฟิลิปปินส์นั่นนี่อันนี้ผัก มันพอหอมปั๊มฝรั่งก็ไป อืมเขาเอาไปเฮ็ด โรยหน้าปรุงอาหาร พาสลี อันนี้มะเขือสั้นนี่เขือเขือควายลิงนี่นี่ เขือฟิลิปปินส์ เนี่ยหน่วยมันใหญ่ดอกหน่วยยาวนี่ น้อย แต่ยาวหน่อยเออคือขี้เดียนล่ะเออนอนอยู่ นี่ เขือฟิลิปปินส์ว่า น้อยๆก็แก่เนาะเนาะผู้น้อยคือว่าล่ะ อันนี้ไดกงนะครับโอ้ไดกงหัวไอ้กงทุกนี้กินใบได้ครับนี่ กินใบเนี่ยหัวหัวกำลังไง ไอ้กงหัวหน่อยอยู่ตัวนี้หน่อยอยู่ อันนี้ แครอท แครอทสองข้องตัวนี้ปลูกแน่นอนเด้ แก่แดงมันบริหารงานดีเด้บริหาร โอเคนะครับเด้อ เอาเสียให้นี่แม่
สวัสดีค่ะ
เอออันนี้
ฟาร์มแดง
เมีย
Phaisan Farm นะคะนี่เถ่าแก่ค่ะ
เออเมีย อันนี้เฒ่าแก่ดินอันนั้นคนงานมาสั่นว่า อันนี้เฒ่าแก่ดินี่
เถ่าแก่แก่เถ่าแก่เถ่า
<laughs> เฒ่าแก่เพิ่น